เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลตรีวีรพงศ์ศรีรัตน์ ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ เป็นประธานในการเข้าร่วมรับฟังการนำเสนอ ระบบอากาศยานไร้คนขับ UAV โดยผู้แทนจากบริษัท ทูนครอป และบริษัท ที เอ ซี เอ็ม Group โดยเป็นการอธิบายถึงคุณลักษณะและขีดความสามารถของระบบอากาศยานไร้คนขับ UAV ของทางบริษัท ทั้งนี้เพื่อเป็นข้อพิจารณาในการพัฒนาระบบตรวจการของกองพลทหารปืนใหญ่ต่อไป
ครับจะมานำเสนอในส่วนของระบบ UAV นะครับดังกล่าวให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับเพื่อเป็นข้อมูลในการพัฒนาต่อไปนะครับ
หรืออยู่ในป่าดงดิบบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันทะลุยอดไม้ลงไปหมดแล้วมันเห็นข้างล่างหมดนะครับ อาจจะมีทางเดิน มีทางรถ มีอะไรเงี้ยนะครับ อยู่อยู่ใต้ยอดไม้ชายคาไม้อะไรอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับเพราะเนี่ยสามารถตรวจหาพวกค่ายฝึกนะครับ พวกคลังอาวุธนะครับ ทางเดินยานพาหนะที่ซุกซ่อนอยู่นะครับ
ครบครันทันข่าว Breaking News ข่าวต้นชั่วโมงในระบบเคเบิลทีวีกองพลทหารปืนใหญ่